สวัสดีจ้า มาดูอีกสูตรใช้หลักร้อยทำนี่มันเข้า3ตัวเลยนะคะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยจ้า ดูกันเลยประจำวันที่ 16 เดือน 8 พ.ศ. 2566ดูย้อนหลังใช้งวด 605 ล่างไปที่ 16 หาหลักร้อยคือ 5 บวก 4 เป็น 9 บวก 2 เป็น 1 ใช้หลัก 6 มา ใช้ 6 มาหลักร้อยคือ 6 ตรงนี้บวก 2 นะคะ เป็น 8 9 0 1 2 3 4 บวก 2 ตัวเดียวเท่านี้เลยค่ะ จับคู่ก็คือ 5 6 7 8 3 8 3 9 3 0 4 8 4 9 4 0 โอ้ย ทำอย่างเดียวไม่ได้ดูกล้องเลย หลักร้อยเราก็มีเราจะจับเด่นก็คือ 3 กับ 4 3 มาก่อน 4 หลักร้อยก็คือ 5 3 0 9 3 0 1 3 0หลักร้อยมาครบ3ตัว มาครบ3ตัวเลย เลขที่ออกก็คือ 530ล่างไปที่ 62 เราก็ทำเหมือนเดิมใส่หลักหน่วยลงมา 0 บวก 4 ก็ได้ 4 บวก 2 ก็ได้ 6 5 ก็เหมือนกัน หลักร้อยก็คือ 5 บวก 2 ก็เป็น 5 6 7 8 9 0 1 2 3ดูเอามันก็มาเรียงเหมือนเดิม โอ้ยไม่คิดไม่ฝัน เลขทำไมแล้วเราดันไปเอา58 59ทำไมไม่เอา52 53จับคู่ก็คือ 2 8 9 0นี่แหละมันปวดหัวอย่างนี้แหละ จับยากนะ ที่จริงเลขก็เข้าอยู่แต่เราจับไม่ถูกเอง มันก็มีที่ จับไปก็ 25 26 2 28 27 29 25 38 3 39 8ชุดเลยมันถึงจะเข้า แล้วก็ตัดเลขที่ไม่เกี่ยวออกไป เริ่มที่ 7เลขก็เข้ามาตรงที่ 53รู้อยู่แล้วว่าเลขมันสัมพันธ์กันก็คือ 4 5 3 4 8 3 4 9 3 รู้แล้ว งวดหน้าเอาใหม่ เรารู้แล้ว เราเพิ่งทำสูตรนี้ลง ก็มาศึกษาใหม่ มันเลยจับไม่ถูกเหมือนที่เขาสอนเราไว้ เลขเป็นร้อยๆ สูตร ใครจะจำได้ล่ะเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ งวดนี้เอาใหม่ เลขที่ออกก็คือออกตัวไหนล่ะ เลขออกไปตัวไหนเนาะ 0 4 5 3 เลขล่างออกไปที่ 11 ว่าจะฉลองวันเกิดตัวเองเดือนหน้า ดันมาออกล่วงหน้าเลย 11 ใช้เหมือนเดิมนะคะ หลักร้อยก็คือ 3 บวก 4 เป็น 7 บวก 2 สูตรนี้แม่นๆ เลยเลขหลักร้อย แต่มันมีสามหลัก แต่ตัดออกแล้ว กลัวมันโดน <laughs> ตัดตัวถูกออกไป เคยเอาตัดแล้วไม่เข้าสักที เอาตัวที่ชนเยอะๆ ไม่เข้าจ้อย 4 6 7 8 9 0 1 2 มีสามตัวเลยในนี้ มันจะมีสามตัวเลยในนี้ ลองดูนะ จับลองดู 6 7 8 นี่แหละ นี่แหละ 16 จับคู่ จับคู่ 17 18 26 27 28 ฝนรินทั้งวันตกทั้งคืน โอ้ย หนหวยขนาดไปใส่ก็บ่ได้ หลักร้อยเราก็คือ ชอบตัวไหน ชอบตัวไหน ชอบตัวนี้ <laughs> จะเอาตัวไหน ชอบตัวไหน ชอบตัวนี้ เอาไปที่สองหาง จับคู่หลักร้อยก็คือ 316 716 916 327 727 927 เอาไปชอบตัวไหนก็จับตัวนั้นนี่แหละ ชอบตัวนี้นะคะ จัดหนักจัดเต็ม นี่ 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 ชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่าน แต่ที่แน่ๆ งวดอันสูตรนี้มันเข้าสามตัวถ้าเราจับถูก แต่มันไม่แม่นนะ จับไม่แม่นเลย อันนี้มันก็มาที่ เห็นไหม 4 5 0 แต่เราดันมาเอา 8 เนี่ย 483 ไหม <laughs> ไม่เข้าจ้อย งวดนี้แหละเราจะรวยไปด้วยกัน แค่นี้ ดูคำเตือนค่ะ คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีค่ะ สวัสดีจ้า